กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณป้าแดงมากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตานะคะผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องชมพู่นะคะขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะน้องชมพู่ก็เห็นช้างนะคะ เดินมานะคะ ตื่นตกใจนะคะน้องชมพู่นะคะเห็นผู้บ่าวไม่ได้เลยนะคะ ไม่กินผลไม้เลยนะคะไปมองผู้บ่าวก่อนนะคะ นี่นะคะ กราบขอบพระคุณคุณป้าแดงมากๆนะคะที่ท่านรักและเมตตานะคะ นี่นะคะน้องชมพู่ก็กินแล้วนะคะคุณป้าแดงจ้านะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะได้กินแครอทนะคะได้กินกล้วยนะคะแล้วก็มีแตงกวานะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะนี่นะคะเก็บกินแตงกวานะคะ ชอบมากๆนะคะน้องชมพู่นะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะคุณแม่จ๋าทานไปเรื่อยๆ เขาจะชอบกินแตงกวานะคะแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะน้องชมพู่นะคะ น้องเขาจะทานใจเย็นนะคะกินทีละนิดทีละหน่อยนะคะไปเรื่อยๆนะคะ <coughs>